กบ สุวนันท์นางเอกที่สวยไม่สร่างกับชีวิตที่ลงตัว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งกับรายการคุยข่าวบันเทิง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกชีวิตอีกมุมของนางเอกในดวงใจของเราหลายๆคนค่ะ นั่นก็คือ กบ สุวนันท์ ปุณณกันต์ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แค่สวยอมตะ แต่เธอยังมีชีวิตที่น่าอิจฉา ทั้งครอบครัวที่อบอุ่น และบทบาทในวงการที่ยังคงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องจะเป็นอย่างไรบ้างตามไปดูกันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถือเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของแฟนๆ ค่ะ เพราะเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่กบ สุวนันท์ ปีนี้เธออายุครบ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าดูยังไงก็ไม่ถึง หน้าเด็กผิวใส ไม่เคยเปลี่ยนไปจากที่เราเห็นมาตั้งแต่สมัยเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ดเลยจริงๆค่ะ พี่กบเองก็ได้โพสต์ภาพน่ารักน่ารักพร้อมขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรที่แฟนๆ ส่งให้ในวันเกิด เธอแทบจะไม่ได้จัดงานใหญ่โตอะไรเลยค่ะ เน้นความเรียบง่าย และใช้เวลากับคนที่รักมากกว่า ซึ่งก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเธอที่ดูเป็นคนสบายๆ และให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นหลักเสมอมาค่ะ ณดา ณดล ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เติบโตอย่างน่ารักและเต็มเปี่ยมด้วยความสามารถ ถ้าพูดถึงชีวิตของกบ สุวนันท์ ก็คงจะขาดสองแก้วตาดวงใจอย่างน้องณดาและน้องณดลไปไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ทั้งสองคู่โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะคะ แถมยังใช้แววความสามารถไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ โดยเฉพาะน้องณดาลูกสาวคนโต ตอนนี้สูงปรี๊ดแซงคุณแม่กบไปแล้วค่ะ แถมยังมีความสามารถด้านกีฬาอีกด้วย ส่วนน้องณดลลูกชายคนเล็ก ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มน้อยน่ารักอารมณ์ดีขี้เล่น ไม่แพ้คุณพ่อบรู๊คเลยค่ะการที่ได้เห็นพัฒนาการของลูกๆทั้งสองคน ทำให้พี่กบมีความสุขมากๆ และเติมเต็มชีวิตของเธอให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ บทบาทใหม่ๆที่ท้าทาย ไม่ใช่แค่นางเอก แต่เป็นผู้มอบแรงบันดาลใจ ถึงแม้เราจะไม่ได้เห็นพี่กบ สุวนันท์รับบทบาทนางเอกละครทุกวันเหมือนเมื่อก่อน แต่เธอก็ยังคงมีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามอยู่เสมอนะคะ โดยเฉพาะบทบาทการเป็นกรรมการในรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะที่ทำให้เราได้เห็นมุมมองที่ลึกซึ้ง และคำแนะนำดีๆจากเธอ ที่ไม่ใช่แค่นักแสดง แต่เป็นผู้ที่เข้าใจการแสดงและอารมณ์เพลงอย่างเป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้เธอก็ยังคงรับงานอีเวนต์ต่างๆ และเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้ามากมาย ภาพลักษณ์ของเธอที่ดูเป็นผู้หญิงสวย อบอุ่น และเป็นแม่ที่ดีทำให้เธอยังคงเป็นที่ต้องการของแบรนด์ต่างๆอยู่เสมอค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่สามารถปรับตัว และมีบทบาทที่น่าสนใจในวงการบันเทิงอยู่ตลอดเวลาค่ะ ความรักที่มั่นคง สิบหก ปีแห่งความเข้าใจของบรู๊คกบ ปิดท้ายกันที่เรื่องราวความรักที่มั่นคงของพี่กบกับคุณสามี บรู๊ค ดนุพล ปุณณกันต์ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ทั้งสองคู่ก็เพิ่งจะฉลองครบรอบแต่งงาน สิบหก ปีไปหมาดๆเลยนะคะ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากๆค่ะ ตลอด สิบหก ปีที่ผ่านมาคู่นี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความรักและความเข้าใจคือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ทั้งคู่เป็นคู่ชีวิตที่คอยอยู่เคียงข้าง และให้กำลังใจกันเสมอมา ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น ก็จับมือผ่านมันไปด้วยกันเสมอค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงที่น่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ นี่คือเรื่องราวชีวิตของกบสุวนันท์ ปุณณกันต์ในวันนี้ค่ะ เธอยังคงเป็นผู้หญิงที่สวยสง่า มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนเสมอมาค่ะ